อีกทีครับ เอ บี เอส ทำงานเนี่ยวิธีการทำงานอ่ะเหมือนยามาฮ่าเนี่ยครับพอเรามีระยะให้มันชูดโล่งๆยาวๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเห็นชัดเลยว่ามัน มันไม่ตื้ออ่ะมันไม่จี๊ดเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ เรื่องความคล่องตัวเนี่ยใช้ได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เคนอยู่ที่ A Square ครับที่โชว์รูมของ Vespa ครับ Motoplex ข้างหลังคือตัว Limited นะครับของ Vespa Sprint สิบ ปีครับ tenth Anniversary Edition ครับซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าพิเศษมากๆจริงเพราะว่า นี่ครับ เป็นสีใหม่ครับสีเทาที่เรียกว่าสีเทาผ้าไหมนะครับแล้วก็ trim ขอบต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ซึ่ง Vespa ไม่เคยใช้ trim สีแบบนี้มาก่อนครับก็กรอบไฟหน้านะครับ trim รอบคัน นะครับบังแตรเนี่ยวงล้อเองก็จะเป็น สีบรอนซ์หมดนะครับ เบาะของเขาครับเป็นเบาะสีเทาซึ่งไม่มีแบบนี้นะในรุ่นอื่นไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับที่เป็นเดินเพชรแบบนี้นะ เดินตะเข็บจริงนะครับแล้วก็จะมีแบช tenth Anniversary นะครับที่เป็นคันที่หนึ่งทับพันสิบนะครับก็จะมีพันสิบคันมีประมูลตัวเลข Limited ด้วยนะครับซึ่งใครได้เลขสวยไปก็ดีใจด้วยนะครับสเปคออปชั่นต่างๆครับก็จะเหมือนกับ Sprint ตัวปกติเลยนะครับซึ่งเรายังไม่เคยพาไปลองขับลองขี่กันเดี๋ยววันนี้ครับจะไปลองพาขี่กันนะครับแบบ feeling ในเมืองอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็เดี๋ยวดูเอาจากหน้าไมล์แล้วกันเนาะเพราะไม่อยากวิ่งไกลครับมันเป็นรถ limited นานๆทีจะได้ขี่รถ limited นะเพราะส่วนใหญ่รถพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีใครปล่อยให้ลองหรอกแต่นี่ครับพิเศษมากๆสิบปี Vespa ในประเทศไทยไปลองกัน เดี๋ยวเอา นี่ก่อน อ๋อ เอกสารออกนี่เป็นไงในนี้ครับจะมีช่องเก็บของเล็กๆนะครับที่วางโทรศัพท์ได้แล้วก็ จะมีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ด้วยเจ๋งเลยอันนี้เปิดเบาะครับ อึ๊บ ไปไป ไปครับอย่างนี้ต้องบอกว่า Sprint เนี่ยเป็นรถคันที่เรามีโอกาสได้ขี่บ่อยนะครับเราชอบ ที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีความสปอร์ตนะครับไฟหน้าเรียมๆโช้คที่แบบตึงๆหน่อยแล้วก็เนี่ยครับ มัน handling สนุกดีที่สำคัญเลยคือมันจะไม่เหมือนตัว จี ที เนาะ เนี่ยมันจะมีแรงบิดที่ด้านกว่า คือดีกว่าดีกว่าในรุ่นของมันกันเองนะแต่ถ้าเทียบกับแบบถ้าเทียบรถญี่ปุ่นอ่ะมันเทียบไม่ได้เลยรถหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยคือ ถ้าไปเทียบอย่างแบบ Aerox Forza นะครับ พี ซี เอ็กซ์ เงี้ย เทียบไม่ได้เทียบไม่ได้โหพวกนั้นบิดที โช้คคืนโช้คลอยกันหมดนะครับอันนี้ไม่เป็นไม่มี พรีเมียมนุ่มนวล แต่แต่ถ้าขี่กับมันด้วยกันเองอ่ะขี่กับตัวของมันกันเองใน ใน Vespa จะรู้ได้เลยว่าเออเขา เขาถือว่าเขาแข่งมาประมาณนึงนะ สีใหม่โดนแดดแล้วสวยดีนะผมว่าแล้วก็ มันก็ แล้วผมชอบไอ้ trim ที่มันเป็นบรอนซ์อะสวยสวย นะฮะสวย พอเป็น Vespa ครับก็เลยอยากจะเอามา พามาขี่กันในเมืองนะครับ ซึ่งระยะใช้งานช่วง สองสามวันนี้คงไม่เกินแบบ ห้าสิบโลหรอกนะครับ เป็นรถที่เป็นตัว limited ด้วยไม่อยากให้ นึกออกปะไม่อยากให้ไมล์มันวิ่งเยอะเป็นร้อยโลแบบที่เราทำกับรถคันอื่นๆนะครับเพราะว่า ให้เกียรติความ limited ของมันนิดนึงนะครับเผื่อเขาเอาไปเก็บต่อเพราะคันนี้เป็นคันที่ Vespa ตัดมาแล้วผมเชื่อแน่นอนว่า เขาต้องเก็บไว้เพราะมันคือหมายหมุดสำคัญนะครับสิบปีของ Vespa ครับ โอ้โห นี่ครับคือเมื่อกี้เกือบหมดคันเร่งนะคือจะเห็นได้เลยว่า บิดอ่ะมันก็โช้คไม่มีไม่มีอาการโช้คคืนเหมือนพวกรถญี่ปุ่น ที่แบบ แรงบิดต้นจัดๆอ่ะ มันจะหน่วงๆนะครับเวลาแซงในเมืองเงี้ยรู้สึก ว่ามันต้องลุ้นนิดนึงอ่ะเพราะว่าต้องรู้รอบมันนะครับเพราะว่าเนี่ยมันบิดแล้วมันไม่มาเลยมันต้องหน่อยนึงแล้วมันถึงมาเห็นป่ะ เวลาแซงก็ต้องเผื่อ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบครับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบ iget สามวาล์วนะซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของตัว Vespa เขาเลยนะครับเอกลักษณ์ของ Vespa มีอะไรบ้าง โครงสร้างเหล็กนะครับขอบ trim ต่างๆของรถ Sprint เนี่ยโดดเด่นก็คือไฟหน้าที่เป็นทรงเหลี่ยม แล้วยังมีเครื่องยนต์สามวาล์วนะครับ โช้คหน้าที่เป็นโช้คหน้าเดียว เอาแล้วเราออกสู่ถนนสุขุมวิทครับรถติดจัดๆเลยมีชุดแต่งนี่มาให้ด้วยนะชิวหน้าดีเลยอ่ะยอดเยี่ยม กระจกมองหลังเขาไม่เอื้อผมเท่าไหร่วะ ช่วงล่างของเขาครับ Vespa Sprint เนี่ยจริงข้างหน้าเป็นโช้คหน้าโช้คเดี่ยวนะข้างหลังด้วย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละนะครับเขาเซ็ตช่วงล่างมาให้มีความแบบ แข็งๆอ่ะถ้าถามผมผมว่ามันเด้งๆนะ Sprint เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับมันกันเองเนี่ยจะขับสนุกกว่าตัวโช้คนุ่มๆอ่ะนะพวก จี ที อะไรพวกนั้นอ่ะ พวกนั้นจะโช้คนุ่ม เฮ้รุ่นใหญ่ อ่ะรอเนี้ยแหละนุ่มๆนะครับอ่ะคุยกันต่อเรือนไมล์ครับนี่จะเป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกหมดเลยนะครับในส่วนของความเร็วแต่ว่า จะมีครับหน้าจอดิจิตอล บอกน้ำมันนะครับบอกระยะทริปมี trip A trip B โอ ดี โอ นะครับ น่าเสียดายที่มันมันไม่บอกนะเนี่ย มันไม่บอกอัตราสิ้นเปลืองนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่ คลิปนี้จะไม่มีอัตราสิ้นเปลืองเพราะจะเป็นคลิปที่เป็นคันที่เราไม่ได้ทำร้อยโลด้วย
ขับในเมืองอย่างเงี้ยผมการันตีว่ายังไงผมก็ขับมันไม่ประหยัดหรอก <laughs> สามสิบสี่สิบโลลิตรอะไรเงี้ยยังไงก็ไม่เห็นจริงๆ Vespa ไม่ใช่รถที่ถูก เซตมาให้มันแบบ ขับทำความเร็วอยู่แล้วเนาะ การใช้งานในเมืองเนี่ยผมมองว่าความเร็วอะไรประมาณนี้ผมว่ามองว่าโอเคนะ ขับขี่ในเมืองเจอถนนแย่ๆติดๆกันอย่างเงี้ยครับ จะเห็นชัดเลยว่า ช่วงล่างของมันจะมีอาการดึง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 อยู่นะครับ แต่ไม่ได้แย่นะ ซึ่งรถคลาสนี้ครับช่วงล่างมันก็มีอยู่สองแบบอยู่แล้วอะนะครับ ไม่แข็ง ก็ยวบนะครับส่วนเจ้านี่เด้งนะครับความความคล่องตัวในการมุดครับ ผมไม่มุดเสี่ยงๆแล้วครับรถผมรถ limited รถหล่อผมขี่ไปค่อยๆให้คนดูรถผมไปดีกว่า เป็นไงล่ะไม่มุดเสี่ยงๆเนี่ยมันจะเสียวๆหน่อยเวลาแซงเพราะอย่างที่ผมบอกคือ ไม่ใช่รถที่ต้นจัดอะไม่ได้มีกำลังมากนะครับ เฮ้ซ้ายเข้าขวาขวาเข้าซ้ายเนี่ยเห็นป่ะ หมดคันเร่งแล้วนะ ดูการไต่ความเร็วครับ เรื่อยๆช้าๆเอื่อยๆ ตอนต้นจะรู้สึกเหมือนมีกำลังแต่ก็ไม่ได้มีมากมายนะครับ ไปนุ่มๆอ่ะ นะไปนุ่มๆแต่ที่ผมว่ามันสปอร์ตเนี่ยเพราะว่า Vespa Sprint อ่ะมันคือรถที่เป็นสปอร์ตของเขาแล้วแหละนะแต่มันก็ ก็เท่านี้แหละครับนะ เรื่องความคล่องตัวเนี่ยใช้ได้นะครับช่วงล่างที่เด้งๆเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหามากในการขับขี่ มุดนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยมีบางช่วงที่แบบอาจจะต้อง เบรกแล้วเลี้ยวอย่างเงี้ยมันก็จะติดเด้งๆหน่อยไงทางไฟแดง มีผมคันเดียว นะรอๆ เนี่ยต้นมันก็พอมีเลี้ยวแรงนะครับแต่ว่า พอกลางๆเนี่ยจะเริ่มแบบแว่แล้วนะครับแต่ก็ยังไหลๆอยู่นะจริงๆ ไม่รู้สึกว่ารถญี่ปุ่นมีแรงกระชากในการออกตัวที่ ที่ดีกว่าอยู่ดีนะครับ เรื่องเบรกกันบ้างดีกว่าผมว่าเบรก Sprint เนี่ย มันเซ็ตมานุ่มเนี่ย ตัวนี้เป็น Sprint นะครับ ร้อยห้าสิบ iget เอ บี เอส นะครับฉะนั้นมันจะมี เอ บี เอส มาให้เดี๋ยวไว้เราหา โอ้โหทำเลเหมาะๆในการลองใช้ เอ บี เอส แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ คงไม่เหมาะเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหลาลามูฟ ผมเป็นคน ขี่รถแล้วสะบัดหยาบคายต้องขออภัยนะครับ เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าคือรถที่เล็กกว่าเราด้วยซ้ำแต่ผมหมดคันเร่งแล้วยังแบบ ย่นระยะไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอกไปครับกำลังต้นมันไม่ค่อยมีแล้วพอกลาง กำลังต้นมันพอมีแหละแต่พอกลางปุ๊บมันแบบแหม <laughs> นั้นขี่ Vespa ครับต้องทำใจครับแต่ถ้าทำใจไม่ได้อยากได้แรงเนี่ย ก็ไปทำซะให้มันทันใจครับ นะเดี๋ยวนี้ อู่รับทำเพียบ Vespa ซิ่งอ่ะ Vespa ซิ่ง นะผมเท่าที่ลองขี่มาผมรู้สึกว่าผมมีปัญหากับ ช่วงล่างเด้งๆนิดหน่อย นะครับ เพราะมันมัน พอรถพอมันเป็นรถที่มีช่วงล่างที่มีอาการดึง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 หน่อยนึงเนี่ยมันทำให้บางทีเราจะรู้สึกไม่มั่นใจกับ บวกกับสภาพถนนนะครับรถที่ขี่ทางไกลเนี่ย ถือว่าสนุกใช้ได้นะสำหรับผมนะเคยเอาทั้ง จี ที ทั้ง Sprint ออกทริปนะครับ ขี่ออกทริปยาวๆร้อยกว่าโลเงี้ย มันก็โอเคผมว่าคันนี้ขับสนุกสำหรับการออกทริปไกลๆนะครับแต่ว่า จี ที มันก็จะ ก็จะนั่งสบายกว่า นี่ไงผมลองเบรกลึกๆดูเป็นไงอิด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  ต้องเบรกลึกมากเลยนะครับถึงจะมี power ในการเบรกไม่มองกูเลยป้า เบรกมันเซ็ตมานุ่มครับ เนี่ยระยะเบรกสำหรับผมกับกำลังที่ผมกดเบรกลงไปเนี่ยถือว่าเยอะนะ รถติดจังครับห้วยขวาง แต่ว่าเราต้องมาลองรถติดๆนี่แหละนะฮะมันจะได้รู้กัน การ balance รถนะครับในสภาวะรถติดแบบนี้เป็นไงผมว่าดีดี รถมันเบา รถมันเบารถมันเนี่ยพอจังหวะรถติดๆอะไรเงี้ยมัน handling ง่ายนะฮะ handling ง่าย เนี่ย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 จังหวะจะจอดจะจอดจะจอดอะไรเงี้ย <laughs> เกือบชน เอาลุงเปิดไฟเลี้ยว ผมจะถามว่าพี่ Vespa มีปัญหาอะไรบ้างนะครับในการใช้งาน ระยะยาวผมก็จะบอกว่าเนี่ยเนี่ยที่ผมเอามาขี่กันเนี่ย มันคือรถใหม่มันคือรถสดเลยอย่างที่คุณเห็นบน โอ ดี โอ อ่ะรถมันห้าสิบโลอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแล้วก็ทดสอบณสมรรถนะตามที่เคลมสเปคมา ต้องแจ้งอย่างนี้ว่ามันคือการขับขี่บนรถที่สมรรถนะคือการเคลม จากโรงงานมันคือรถใหม่นะครับแต่พอใช้ไปนานๆแล้วแน่นอนแหละ ว่า Vespa มันขึ้นชื่อเรื่องว่า มีปัญหา จุกจิกแต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะผมก็เจออย่างคนใกล้ตัวผมก็มีนะครับน้องผมก็ใช้ Vespa ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างผมก็มีเพื่อนผมที่ใช้แล้วก็ ซ่อมจุกจิกนะซ่อมจุกซ่อมจิก จนต้องถามว่าเอ้ยรถมึงไปทำอะไรมาวะเนี่ยทำไมมัน จุกจิกจังอะนะครับแต่ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรอะมันจุกจิกของมันเอง เนี่ยหมดคันเร่งเลยหมดคันเร่งมาเลยเบรก ผมไม่กล้าเบรกจน เอ บี เอส หน้าทำงานอะ <laughs> เสียวอะเดี๋ยวไว้ช้าๆดีกว่า เนี่ยครับพอเรามีระยะให้มันชูดโล่งๆยาวๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเห็นชัดเลยว่ามัน ไม่ตื้ออะมันไม่จี๊ดเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ นุ่มๆครับหล่อๆขี่นุ่มๆง่ายๆเบาๆสบายๆนะครับแต่ถ้าจะแซงปุ๊บ เผื่อนะครับเผื่อหน่อย จริงๆเนี่ยช่วงล่างของมันนะครับถ้าถ้าจะให้พูดว่า เนี่ยมันคือสปอร์ตแล้วของ Vespa มันคือการเซตที่ แข็งขึ้นมาแล้วนะครับจากตัวที่มันเป็นตัว touring ของเขาจากตัวที่มันเป็นตัวนุ่มของเขาอย่าง จี ที เนี่ยอย่าง จี ที จี ที เอส เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันก็ยังถือว่าเป็นรถคาร์ทสกูตเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบที่มันยังมีความนุ่มอยู่เยอะนะช่วงล่างมันอะ ผมว่ามันยังนุ่มอยู่นะช่วงล่างอะ เจ้าโอ้โหเลี้ยวตัดกันหมดไอ้ มันมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไอ้ที่มันเด้งอ่ะมันไม่ได้ว่ามันมันแข็งจนเด้งนะ มันมีดึงๆนิดหน่อยอ่ะแต่มันนุ่มนะครับมันนุ่มจริงต้องบอกว่า feeling ช่วงล่างของ Vespa Sprint คันนี้ ค่อนข้างเฉพาะตัวนะไม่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 เหมือนใครปกติมันจะแบบ ถ้าไม่นุ่มยวบย้วยหน่อยก็จะแบบแข็งเด้งไปเลยใช่ไหมอันเนี้ยมันมีดึงๆหน่อยนะครับไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าแข็ง แต่ก็ไม่ได้เฟอร์ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าไม่แข็งจะมีแบบนุ่มๆเด้งๆหน่อยเป็นแบบนุ่มๆนุ่มๆเด้งๆอ่ะแต่แต่ไม่ได้แข็งอ่ะ ไม่ได้แข็งเด้งอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ต้องบอกว่ายังไงนะมันมี อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการ rebound ที่ดีครับ คือเป็นโช้คที่มันเด้งเหมือนแบบว่าดึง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 อย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้แข็งเหมือนยังแบบโอ้โห Aerox อะไรอย่างนั้นนะ มันเลยกลายเป็นว่าพอถ้าขับรถ ที่เป็นสกูตเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบญี่ปุ่นเยอะๆแล้วจะรู้สึกว่าเออ Sprint มันนุ่มว่ะ นะฮะคันเร่งนุ่มเบรกนุ่ม นะฮะช่วงล่าง นุ่มดึงๆ แต่ถ้าขับเทียบกับ ใน Vespa กันเองแล้ว Vespa Sprint จี ที เอส อะไรเงี้ย อันเนี้ย ถือว่าแข็งแล้วนะ ซึ่งผมชอบ feeling ของ Sprint เนี่ยมากกว่านะครับของพวก จี ที เอส อะไรเงี้ย เมื่อกี้กำจน เอ บี เอส ทำนะครับดังออด ต้องแรงเหมือนกันนะ เอ บี เอส ถึงทำอ่ะ ต้องแรงนะ แต่ว่าไม่เท่ายามาฮ่าโอ้ไม่เท่ายามาฮ่ายามาฮ่า เอ บี เอส ทำน่ากลัวกว่าเราลอง เดี๋ยวเราหาเข้าซอยครับแล้วเดี๋ยวเรากำ กำแบบ กำแรงๆดูนะครับกำแบบให้ เอ บี เอส มันลองตัดหลายๆจังหวะดู เมื่อกี้มันตัดแค่จังหวะเดียว พอรถสกูตเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้มัน มีไม่กี่คันหรอกครับที่มี เอ บี เอส เนาะ Yamaha Vespa Honda ไม่มีเป็น ซี บี เอส เนี่ยโอ้โหคล่องตัวคล่องตัว โยกตูดนิดเดียว แต่พอเจอถนนอย่างนี้ปุ๊บ เด้งหน่อยดึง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  เข้าซอยแล้วเดี๋ยวเรา หาทำเลทอง ลูกระนาดตึงเนี่ยมันจะแบบ ดึงเงี้ย มันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่า อันนี้ลูกเบลเลอร์เลย ดึงเงี้ย พอเก็บอะไรแบบเนี้ยเก็บลูกระนาดเก็บเนินเงี้ยมันจะแบบ ดึง เนี่ยอีกที เบรก ตึกเนี่ยคือให้ feeling เลยว่าแข็งแต่ยังนุ่มอยู่ เป็นการแบบเนี่ยอีกลูกในลูกไป ดึงทีเดียวจบ แข็งแข็งหน่อยแต่ว่าติดนุ่ม นะฮะแล้วพอนั่นมันก็จะแบบเจอถนนไม่ดีมันก็จะเด้ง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  เอ บี เอส มีอีทให้ตกใจก่อน อืมไม่ใช่ เอ บี เอส แบบตัดปัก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 นะ นี่ไงตัดหลายทีแต่ว่า อีกทีครับ เอ บี เอส ทำงานเนี่ยวิธีการทำงานอะเหมือน Yamaha นะครับ แต่ไม่แข็งเท่าคือถ้าคุณคุ้นกับ เอ บี เอส รถใหญ่ที่มันจะตัดแบบตึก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 ที่รู้สึกได้ที่ อ่าก้านเนี่ยไอ้นี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับไอ้นี้จะเป็นแบบ อิดแล้วตืดตืด นะมันเหมือนจะแบบกำแล้วคายกำแล้วคาย มันจะเป็น feeling แบบกำแล้วคายกำแล้วคายซึ่งอันเนี้ย ทำไม่แข็งไม่ลึกแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่ายามาฮ่าครับ อ่า โอเคนะโอเคนะสำหรับ เอ บี เอส อะ กำที่ เนี่ยโอ้โหระยะเบรกใช้ได้เลยสำหรับความเร็วเมื่อสักครู่ ถือว่าดี เป็นรถที่เซตมาให้มันนุ่มนวลอะนะครับพอ พอจังหวะที่ เรียกว่าไง จังหวะเบรกเพื่อชะลอก็จะนุ่มแบบเนี้ยนุ่ม แล้วก็ เนี่ยมันก็จะไม่ได้ดึง ดึงตัวผู้ขับขี่ไปข้างหน้ามากนะครับเนี่ยแรงจริงก็แบบนุ่มๆไปแต่ถ้าเราจะเบรกเพื่อหยุดปั๊บ ก็ใช้ได้ระยะโอเคเลย นะประมาณนี้ครับ Vespa เราเจอกันใหม่คลิปหน้า like Subscribe แชร์ด้วยสวัสดีครับ